ยาฮัลโหลสวัสดีครับผมในรายการ OnoderaTV นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอนิเมะแนวรักหรืออนิเมะแนวโรแมนติกใน อี พี ที่หนึ่งนะ ก็อย่างที่รู้กันว่าช่องของผมเนี่ยจะทำอนิเมะเกี่ยวกับแนวรักซะส่วนใหญ่ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะแนวรักมากที่สุด และผมก็ดูมาเกือบๆจะทุกเรื่องแล้ว แต่ก็ไม่ทุกเรื่องหรอกนะ เอาจริงๆ ก็สำหรับอนิเมะแนวรักโรแมนติกเรื่องแรกใน อี พี ที่หนึ่ง ที่ผมจะเอามารีวิวแนะนำในวันนี้คือเรื่องอะไรนั้นเราก็ไปดูกันเลย ไปกัน
私ついてゆくよ、どんな辛い世界の闇の中でさえきっとあなたは輝いて超える未来の果て。
อนิเมะแนวรักที่ผมจะเอามาแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า Nazo no Kanojo X ชื่อภาษาไทยชื่อว่าชุลมุนน้ำลายสื่อรัก เป็นอนิเมะแนวรักโรแมนติกโรงเรียนวัยรุ่น มีทั้งหมด สิบสี่ ตอนนะ รวมตอน โอ วี เอ ด้วย แนะนำว่าให้ดูตอน โอ วี เอ ด้วยนะ เพราะว่ามันต่อในตอนที่ สิบสาม ซึ่งความยาวแต่ละตอนมี ยี่สิบห้า นาทีนะ เรื่องย่อเรื่องนี้มีอยู่ว่าเป็นเรื่องราวของอากิระซึบากิที่ได้มาพบกับมิโคโตะอุราเบะ เด็กหญิงที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ และในวันหนึ่งอากิระก็ลืมของไว้ที่ห้องเลยกลับไปเอาก็พบกับมิโคโตะนอนอยู่ที่โต๊ะ ดูแล้วเหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดาทั่วๆไป แต่ว่าเมื่อถึงเวลาพักก็ล้มตัวลงฟุบหลับที่โต๊ะแทบจะทันทีโดยไม่สนใจใครแถมจู่ๆก็ลุกขึ้นมาหัวเราะอย่างไร้สาเหตุ ระหว่างที่เรียนอยู่ด้วยท่าทีพิลึกกึกกือ แถมไม่มีมนุษยสัมพันธ์จึงไม่มีใครกล้าเข้ามาคุยกับเธอ ในเย็นวันหนึ่งซึบากิลืมกระเป๋าไว้ที่ห้องก็พบกับอุราเบะที่ยังคงนอนอยู่ที่โต๊ะ เมื่อปลุกเธอก็พบว่าภายในทรงผมที่ปิดตาอยู่นั้นมีความน่ารักซ่อนอยู่ ซึบากิรู้สึกใจเต้นแปลกๆ เรื่องย่อเรื่องชุมมุมน้ำลายสื่อรักก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ส่วนต่อจากนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆ ใครที่โสดอยู่แล้วมาดูเรื่องนี้นะ ความหวานและความอิจฉาได้ขึ้นตาแน่ อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวรักสมัยช่วงมัธยมต้นทั่วไปใช้ชีวิตวัยเรียนกับคนละทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆ ก็จะมีความหวานจนมดขึ้นนะ แล้วก็จะมีการเรียนน้ำลายเพื่อสื่อสารความเข้าใจกันและกันที่จะไม่ปกติกว่าเรื่องอื่นก็ตรงเรียนน้ำลายเนี่ยแหละ โดยรวมแล้วเรื่อง ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยผมค่อนข้างชอบมากนะแต่ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะกับเรื่องชุมมุมน้ำลายสื่อรักนะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บายโยนาลา
Oh, everything dust to ash to ash 命は彼方を目指す。傷つけた罪と痛み聞き捨て。 Everything dust to dust to dust 倒れて土に帰る時、せめて小さな花がほら咲きますように。 Forget me not.